สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาเที่ยว งานว่าวนะคะ งานว่าว แถววัดทุ่งมะขามอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ บรรยากาศงานค่ะเช้าๆยัง มีคนมาสมัครไม่มากนะคะ คนกำลังทยอยมานะคะ มาถึงก็ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ จุดคัดกรองโควิดลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีซุ้มทางเดินเป็นรูปว่าวค่ะเพื่อนๆ ว่าวตัวเล็กๆ นะคะ ผ่านจุดคัดกรองแล้วก็มีรูปว่าวนะคะเพื่อนๆว่าวตัวเล็กๆนะคะ น่ารักนะคะ แล้วก็มีว่าวตัวใหญ่นะคะ งานการแข่งว่าว ประเพณีพื้นบ้าน ประเพณีพื้นบ้าน อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ
วาวดีมากแล้วนะครับตาม
มีเวทีด้วยนะคะมีอ่า
มาสมัครตรงนี้ได้เลยครับ
ตอนเย็นเขาจะมี
แต่ต้องผ่านจุดคัดกรองมาก่อนนะครับ
ตอนเย็นเขาจะมีการ วงดนตรีนะคะมีวงดนตรีตอนเย็นนะคะเต็นท์ตรงนี้จะเป็นวงดนตรีนะคะ นะคะ จัดงานแล้วมีแม่ค้ามาขายของด้วยนะ มีแม่ค้ามาขายของด้วยนะคะ เป็นงานประเพณีพื้นบ้าน แบบ <laughs> เป็นงานแบบการกุศลนะคะ งานแข่งว่าวพื้นบ้านค่ะ งานไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จัดกัน ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะตอนนี้สิบโมงนะคะสิบโมงเช้า ก็คนกำลัง มาสมัครกันเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเยอะหรือเปล่าตอนนี้สิบโมงเช้าเขาเริ่มแข่งกันตอนบ่ายๆเนาะตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ มีว่าวตัวใหญ่ด้วยค่ะ อันนี้เป็น เป็นว่าวนกนางแอ่นนะคะ ว่าวนกนางแอ่น ว่าวนกนางแอ่น ก็จัดซุ้มให้มาเช็คอินได้ค่ะ แต่ก็มีที่ ตั้งของกรรมการนะคะ <laughs> นะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปขอถ่ายถ้วยรางวัลนี้นะพี่ ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ เราจะ ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูถ้วยรางวัลนะคะเพื่อนๆ ถ้วยรางวัล การแข่งขันนะคะ นี่ค่ะ รองชนะเลิศอันดับสามประเภทว่าวขึ้นสูงผ่าหลัก งานว่าวบ้านทุ่งมะขาม ครั้งที่สามนะคะอันนี้จัดเป็นครั้งที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะครั้งที่สาม รางวัลชนะเลิศ อันนี้เป็นถ้าได้ที่หนึ่งเนาะถ้าได้ที่หนึ่งก็จะได้ว่าวตุอ่าก็จะได้ถ้วยใบใหญ่นะคะ งานว่าวทุ่งมะขามครั้งที่สามอันนี้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะคะ อันดับสามอันนี้ประเภทว่าวมาราธอนนะคะถ้วยก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะประเภทว่าวมาราธอน มีประเภทว่าวปักเป้านะคะว่าวเป้านะ ว่าวปักเป้า อ่า หนึ่งประเภทมีมีแข่งสามประเภทนะคะแล้วก็ประเภทมาราธอน ประเภทมาราธอน แล้วก็ประเภทอ่า ว่าวขึ้นสูงผ่าหลักนะคะ ว่าวขึ้นสูงผ่าหลักเพื่อนๆ ดูถ้วยรางวัลกันไปก่อนนะคะเพราะว่าเขาก็เริ่มแข่งกันบ่ายๆเนาะ หัวเช้าเช้าก็ยังไม่มีเด็กมาเล่นนะคะบ้านลมค่ะบ้านลมกำลังสูบขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อนๆมีบ้านลมด้วยนะคะ มีบ้านลมให้เด็กๆใครที่มีลูกก็พาลูกมาเที่ยวได้นะคะ มีบ้านลม บ้านลมกำลังขึ้นแล้วนะคะ ก็มีที่ให้เด็กๆเล่นค่ะอันนี้เป็นสนามแข่งนะคะบริเวณสนามแข่งนะคะ อันนี้เป็นกรรมการก็จะใส่เสื้อสีฟ้านะคะ เนี่ยค่ะคนก็เริ่มมากันแล้วนะคะอันนู้นน้องเตอร์นะคะน้องเตอร์น้องเตอร์กำลังลองว่าวอยู่นะคะน้องเตอร์ เดี๋ยวตอนแข่งจะถ่ายอีกทีนะคะเพื่อนๆอันนี้ชมบรรยากาศเช้าๆกันก่อนนะคะชมบรรยากาศเช้าๆกันก่อนค่ะ กำลังคึกคืนเลยค่ะ งานประเพณีว่าวพื้นบ้านนะคะเป็น ว่าวของทีมเรานะคะ แข่งแข่งประเภททีม อันนี้ของน้องเตอร์ค่ะของน้องเตอร์ ของน้องเตอร์ลงประกวดทั้งหมดห้าตัวนะคะ น้องเตอร์ทรงสวยอันนี้ของอาลีนะคะของอาลี นู่นค่ะ ตัวไฮไลท์ค่ะวันนี้ค่ะตัวไฮไลท์รู้สึกจะสวยกว่าเพื่อนเลยนะคะตัวนี้ ว่าวกรรมเทพแผงสอนนะคะ <laughs> ว่าว่าความรัก นะคะแล้วก็มีว่าวนกนะคะ ฮะอ๋อเข้าประกวดต้องผ้าวาวกัน อืม เอาซ่อง มันแข่งกี่ตัวเหรอ
ไปได้กูเลยอ่ะ ได้ตอนนี้ไปแล้ว
อ๋อเขาสมัครเขาต้องถือวาวไปกัน
เออฟังมาไปกี่ละ
อ๋อมันเขียนรหัสกัน
เออเดี๋ยวเลือกก่อน
เหรอ เขาต้องเขียนรหัสด้วยนะคะการการลงทะเบียนสมัคร อ่าว่าวนะคะเพื่อนๆต้องลงทะเบียนแล้วก็ต้อง ต้องเขียนรหัสที่ว่าวด้วยนะคะเดี๋ยวอาลีจะมาเลือกนะคะว่าเราจะ เอาตัวไหนลงประกวดบ้างนะคะ วันนี้เรามาแข่งกันสนุกๆนะคะเพื่อนๆไปเยียบวาวน้องตัวเดียว
เยี่ยมเลยจ้ะ
เรามาแข่งกันสนุกๆนะคะเพื่อนๆก็มีอย่างที่บอกสามประเภทนะคะมาราธอนผ่าหลักแล้วก็ว่าวเป้านะคะแต่ว่าของเราไม่มีเป้านะ ว่าวเป้าปักเป้าเราไม่มีนะคะ อันนี้อาลีจะ ลงทั้งหมดสี่ตัวนะคะของอาลีจะลงว่าวขึ้นสูงว่าวขึ้นสูงนะคะสองตัวแล้วก็ว่าว
มาราธอน
มาราธอนสองตัวนะคะ
เอาดิมาขึ้นทุ่งนี่มามาราธอน
อนุมาราธอนอันนี้ว่าวขึ้นสูงนะคะ
มันจะย้ายตะกี้
เดี๋ยวเราจะไป
เอาขึ้นทุ่งไม่จะไม่เอาตัวเลย
เดี๋ยวเราจะไปเขียนรหัสกันนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ คนก็กำลัง
กับผมนาลาดี อย่างโดด
<laughs> ยังโซเชียลอ่ะที่ <laughs> เนี่ยค่ะบรรยากาศ การแข่งว่าวตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ ตอนนี้เวลา
สิบเอ็ดวาวา
สิบเอ็ด กว่าๆนะคะ ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ อาลีก็ทดลองว่าวอยู่นะคะ ก็มีคนลองว่าวกันนะคะ ตอนนี้ อ่า กรรมการก็กำลังเตรียมสถานที่นะคะ คนบรรยากาศคน ก็กำลัง ก็กำลังเตรียมตัวนะคะ คนก็เริ่มมากันแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะ ดิฉันก็ลุกไม่ไหวนะคะ สนามทัวร์ <laughs> ลุกไม่ไหวแล้วน้อง จะพาไปเลย คนเริ่มมากันแล้วค่ะ ไม่รู้จะแข่งกันตอนไหนนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ กำลังลงสนามนะคะ
ล้านล้านนำไปแล้ว
กำลังลงสนาม เก็บเบี้ยได้ยี่สิบบาท
เชียกวาวนี่เรา
เก็บเบี้ยได้ยี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆตังของใครหายค่อยมาตามเอานะคะยี่สิบบาท
อ่าเชียร์วาวนะครับ อ่า นำเชียร์มาเองนะครับ
ใคร
นำเชียร์มาเองนะครับถูกต้องตอนนี้เชียร์หลักปลาเชียร์วัวเชียร์วาวควาย
ใครทำเงินหายยี่สิบบาท อันนี้ กำลังลงสนามกันนะคะ
แต่แต่นะครับ
กำลังลงสนาม นะคะ การแข่งขันกำลังจะเริ่มนะคะ รอบแรกจะเป็นว่าวมาราธอนนะคะ ว่าวมาราธอนส่วนมากจะเป็นว่าวนกนะคะ ว่าวมาราธอนจะเป็นว่าวนก รอบแรกนะคะ ตอนนี้มีผู้ลงสมัคร อ่า ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามลำเนาะว่าวยี่สิบสามลำ ยี่สิบสามลำนะคะ ว่าว มาราธอน